ยังมีคณะอยู่ สอง คณะนะครับนะกับอีกหลากหลายมหาวิทยาลัยนะครับที่อยู่นอกกสพทนะครับใช้คะแนนเฉพาะ tgat และ alevel นะครับไม่ใช้ TPAT หนึ่ง นะครับจะมีคณะและมหาวิทยาลัยอะไรบ้าง เราลองมาดูกันครับ คณะสัตวแพทย์นะครับที่รับนอกเหนือจากรอบกสพทนะครับจะมีมหาวิทยาลัยดังต่อไปนี้นะหนึ่งนะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะสองนะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับสามครับมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับและสี่นะฮะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นั่นเองครับคณะเภสัชนะครับที่อยู่นอกกสพทนะครับนะก็จะมีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ฮะ มหาวิทยาลัยศิลปากร มหาวิทยาลัยพะเยาครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นโครงการพิเศษนะนะครับแล้วก็มสวครับรวมถึงนะครับมหาวิทยาลัยมหิดลนั่นเองครับ น้องๆคนไหนนะครับที่คะแนน TPAT หนึ่ง นะครับไม่เป็นไปดังที่หวังนะครับอย่าเพิ่งเสียกำลังใจไปนะครับยังมีคณะเภสัชแล้วก็คณะสัตวะที่อยู่นอกเหนือกสพทอย่างที่พี่ได้กล่าวถึงแล้วนะครับยังไงนะครับอย่าลืมฟิตคะแนน alevel นะครับเพื่อพิชิตคณะที่ชอบมหาวิทยาลัยที่ใช่กันนะครับ พี่เป็นกำลังใจให้ครับผม